ตอนนี้ score kill ของ ทางเรานำอยู่จากแต่ก่อน 20-15 ตอนนี้ 20-19 แล้วครับ เขาบอกว่ากลับไทยชัวร์นะครับอย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งนะครับยังไม่รู้นะครับเกมยังไม่จบนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้เมื่อซ้อมนั้นมีโปรเทลคีแล้วครับ ทำให้เราลำบากขึ้นนะครับอย่างนี้
และที่สำคัญนะครับเมดเบนยังไม่เสียโทเค็นนะฮะเมกาเบเน่ของเรายังมีโทเค็นอยู่ เมื่อกี้นี้นี่ขนาดเป็นชีวิตแรกยังทำได้แค่เกือบฆ่าได้นะฮะ เพราะว่ามีคิวของเฮลบิงเกอร์ช่วยเอาไว้
ต้องบอกว่าเมื่อกี้การเข้าของเมดเบนค่อนข้างจะมีผลนะครับ
งานหนักแล้วครับสลัดผักเลยประเทศไทยตอนนี้
ก็ต้องเชียร์ยาวๆนะครับ
ร่วมกันส่งแรงใจครับชั่วโมงนี้
ไปยังฟาร์มกันยาวๆนิดนึงนะครับ
อ่า เซนติครับ
ครับ
ครับผมทาง XTC นะครับ ชนะ CK ได้นะครับ 62-15 ครับ ขาดเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็มีข่าวแว่วๆมาจากทางกรุ๊ป B นะครับว่าMUFC ชนะดัสดินนะครับ ดูจากแชทด้านบนไว้
อ๋อ
ตอนนี้ถ้าทีมไทยเก็บแต้มได้อีกเป็นชนะ2นี่มีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบนะครับคุณกูรูโจกี้
ครับผมมีตอนนี้ก็ถ้าชนะก็โอกาสเข้ารอบจะสูงถึง 80% เลยครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ไม่ใช่ 80% ครับเข้ารอบเลยครับ ต้องบอกว่าเขาเอาที่1กับที่2ใช่ไหมครับของกลุ่ม
ใช่ครับของสาย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือที่3นะครับมาแข่งกัน คือต่างคนต่างแพ้1ชนะ1คือวินเนี้ยใครเก็บไปเข้ารอบเลยครับ อีกอันนึงคือ XTC ที่เก็บไป2แล้วไม่ต้องห่วงเขาเข้ารอบอยู่แล้วครับอันนั้น เพราะฉะนั้นเกมนี้จึงคิดว่าน่าจะดูเดือดทีเดียวครับ
ปัญหาหลักอยู่ที่เมกาเบเน่ครับชั่วโมงนี้
ใช่ครับ
จะออกนอกโลกอยู่แล้วฮะ
โตมากครับตอนนี้
ซูมดีๆจะเห็นพุงนะครับอ้วนมากครับ แต่ว่าวาคิเล่ของเราก็ไม่ธรรมดาฮะ
มีอะไรครับวาคิลี่เรา
มาแล้วครับซาเวตเมดของเมดเบน
น่าจะสวัส
ปัญหาอยู่ที่เบฮิมอส
สเวตแมป
ของคุณโรตีเนี่ยยังไม่ได้พอโตคี ทำให้ทำเกมค่อนข้างลำบากแล้วโอ้สตันและฉีดเลยครับ
ใช่ครับ ไม่
แต่ว่าเพื่อนมาช่วยไว้ได้ครับแล้วเมดเบนเข้ามาฟันต่อครับแล้วตอนนี้เมดเบน
โอ้ย
พยายามที่จะไล่อยู่สตันยิงมอนสตันแล้ว
เชนเลยครับ
เชนนะครับ เมดเบนหนุกบ้าครับ มาฟาซ้ำ
โอ้โห น่าจะลำบากแล้วครับ
เมดเบนได้แต่ว่ายกครับ เลือกที่จะฟันอ๋อ
ไม่ครับ ต้องบอกว่าพอไม่มีวอลคิรี่เนี่ยมาฟาก็เริ่มทำงานดีขึ้นนะครับ
ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่า
โทษนะครับ ขอเสริมนิดนึงครับ สาย B เมื่อกี้เป็น DSKB นะครับ ไม่ใช่ MUFC
โอเคครับขอบคุณครับ ปัญหาหลักแล้วครับเลเวล17แล้วฮะ แล้วมีตังอยู่อีก 1,800
อืม
ถ้าสักกันเฮดมานี่งานงอกแน่ครับไม่มีใครหยุดเขาได้แน่นอน
ใช่ครับ เกมนี้ต้อง พึ่งวอลคิรี่กับโซลิเปอร์แล้วครับ
ต้องเรียกว่าเมดเบนเนี่ยถึงแม้ต้นเกมจะโดนกดค่อนข้างพอสมควรแต่ว่าผู้เล่นที่เล่นเนี่ย เก็บตังค์ได้ค่อนข้างดี
ใช่ครับ ตอนนี้มีเงิน 2,100 2,200 ครับ เงินเขาเยอะจริงๆครับ
นี่มันอาเซียจะชัดเลยฮะทุงพุยเลยครับเมดเบนตัวนี้ ไม่น่าไปพลาดทีมไฟเลยครับไม่นั้นรูปแบบเกมน่าจะออกมาดีกว่านี้เยอะ
ใช่ครับ ตอนนี้ทัทเลอร์นั้นมีเฮกแล้วครับ รวยกันใหญ่นะครับ
เทคเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
เทคเลยเหรอครับ นี่ ไอเทมมอหรือเปล่าครับทำไมคิดจะออกก็ออกกันง่ายขนาดนี้
เหมือนว่าจะอย่างนั้นเลยนะครับ
ก็ต้องมาดูการปะทะครั้งถัดไปนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่เมดเบนไม่มี โทเค็นแล้ว
ต้องดูว่าจะเก็บเมดเบนได้ก่อนที่จะทำ damage ได้หรือเปล่า ซึ่งน่าหนักใจครับ
ปัญหาอยู่ที่3ฮีโร่4ฮีโร่ที่เหลือเนี่ยสามารถ stun ได้หมดฮะ ทำให้เมดเบนนี่ค่อนข้างที่จะออกมาวุ่นวายกับสังคมเราได้พอสมควร
น่าหนักใจครับ มีคนบอกว่า น่าจะเลือก carry ตัวอื่นแทนวาเพราะว่ามันเกิดแล้วมันยังไม่สุด แต่ผมว่าเขาไม่น่า
ทางด้านของ BBH น่าจะเลือกที่จะไม่เล่นเกมยาวครับถึงเลือกฮีโร่ชุดนี้ออกมา
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มยาวครับ
เอาครับเกี่ยวไว้ได้ตัวหนึ่งแล้วสตันสวนฮะ มาฟาลงมาแล้ว โอ้โหเมดเบนเก็บไปได้หนึ่งตัวแล้วครับแล้ววิ่งเข้ามาพยายามที่จะฟันต่อ ตอนนี้
เอา
ครับ Hammer Storm ครับ
โดนครับ
เกี่ยวไว้ได้ตัวหนึ่งเฮลบิงเกอร์
เอ้
โอ้โห
ย
จุกไปถึงตับ เอาแล้วครับ
เอาละ ตีตื้นแล้ว
ใจชื้นขึ้นมานิดนึงครับ เหมือนท้องฟ้าเปิดเลยครับการช็อตเมื่อกี้นี้
แต่ว่าเมดเบนก็ยัง save ตัวเองนะไม่ให้ตาย
อย่าลืมนะครับว่าหลังฝนตกมักจะมีสายรุ้งนะฮะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ ยังพลิกได้เสมอนะครับเกมนี้
ใช่รับรองว่าเตรียมน้ำได้เลยครับพลิกเต็มเกมแน่นอนเก็บกันแน่ๆ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ฮะ
แต่บอกว่าตอนนี้โซลิเปอร์นั้นมีบาเรียไอดอลครับ
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ skill ครับปัญหาอยู่ที่ไอโลนเนี่ยฮะ
ครับไอ้โล้นนั่นแหละครับ
ไอเฟดเอ็นเนี่ยครับมันจะได้ Black King Bar อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ จะบอกว่างานแล้วครับ
มันออก Black King Bar มานี่
มันได้แล้วครับตอนนี้
กายาทองคำนี่เลือกฟันได้เลยครับชี้หน้าเลยฟันตัวนี้นะตัวนี้นะ
มันได้แล้วล่ะครับตอนนี้เงินมันถึงแล้วครับ ดูเขารวยจริงครับ บ้านเขาขายทองครับ
มันฝากธนาคารไหนครับเนี่ยมันกดมันเติม item คูณเงินหรือเปล่าทำไมเงินมันเยอะขนาดนี้
โอ้ จะบอกว่าไอ้โล้นเราเนี่ยเป็นคนอินเดียครับเพราะว่ามีผ้าคลุมหน้า ให้หรือเปล่าครับเซนติ
ไม่ใช่ครับเป็นคน Singapore ครับ
ทำไมล่ะครับ
เป็นคน Singapore ครับเขาเป็นคน Singapore คุณจะเถียงผมทำไมเนี่ย
<laughs> ครับ
แล้วก็มาแล้วครับ มาแล้วครับยังเงียบเงียบเงือบเงือบ อำมหิตเงียบแต่ว่ามีหวาดดักไว้นะฮะเกี่ยวไว้ได้แล้ว
เอาแล้วครับ
อ้าวครับ โดนสตัน3ตัว
อุ้มบ่าเลยครับเสียงเมื่อกี้ เสียงสตันของแฮมเมอร์สตอม ต้องยะเนิบๆเข้าไปแก๊งครับแบบนี้
เดี๋ยวครับ สลัดผักกันเลยฮะเมื่อกี้นี้ ไม่เอาเรื่องการเมืองนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่ขณะที่ภาพผมก็ไม่ใส่เสื้อนะครับ จะได้ไม่มีการแบ่งแยกว่าเสื้อสีอะไร งดขออนุญาตงดเรื่องการเมืองนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
โอ้โหมาแล้วครับกายาทองคำของเมดเบน18อรหันต์ร่างทองครับ
อืม
แต่ว่าจังหวะนี้นะครับได้ double damage ต้องลุ้นบวกแล้วครับ
ต้องดูว่าเมดเบนจะเข้าถูกจังหวะไหมครับ
ทางด้านโรตีก็ยังไม่มี Portal Key เช่นเดิมนะครับ จะเกี่ยวไว้หรือเปล่าช็อตนี้เกี่ยวไว้แล้วครับตามเกินแล้วก็เมียไปแล้วหนึ่งดอก แต่ว่าแฮมเมอร์สตอมกระโดดพลิกเข้ามา stun ครับ
อืม
ตัวกันอยู่ฝั่งนะครับตอนนี้แฮมเมอร์ตายไปแล้วแต่ว่าเมดเบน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 เมีย มันดุเหลือเกิน
มันดูจริงๆครับ ต้องยอมให้เพื่อนตายไปครับ1 แลก 3ครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ ทีมเราค่อนข้าง จะตามอยู่นะครับอย่างนี้
ตรงนี้นี่ ต้องภาวนาปาฏิหาริย์แล้วครับว่าต้องเกิดช็อต Amazing Shot ขึ้นมาแล้วครับ
ตอนนี้วอลคิรี่มี
แต่
Geometer Bone Geometer Bane
โอ้โหอีกแล้วครับไปเอาคองกันอีกแล้ว
น่าจะไม่มีปัญหาครับสำหรับฟองตัวที่สอง
มีปัญหาแน่นอนครับมีกับเราเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
เบดเบนเก็บแน่นอนครับ นอกจากมันยังมีร่างสีทองแล้วมันยังมีชีวิตที่สองอีกฮะ
ใช่ครับ ลำบากแล้วครับ บีฮิมมอสต้องมีนะครับโพเทลคี ซึ่งตอนนี้เงินเขาขาดอยู่1,000ครับโอ้โห เยอะมากครับ
เพื่อนท่านใดตังเหลือส่งไปให้เบฮิมอสด้วยนะครับ สมทบทุนกองทุนโพเตอร์คี เบฮิมอสแห่งประเทศไทยนะฮะ
ใช่ครับ โอ้โหมีคอนสตันเข้าไปเพิ่มอีกแล้วครับ เมกาบินิเรา ยังไงล่ะครับทีนี้ เจ็บกันยาวๆครับอย่างนี้
ใช่ครับชั่วโมงนี้นี่เรียกว่าใครมาไว้ทรงผมทรงนี้โล้นๆนี่แทบจะอยากเพี้ยหัวกันเลยนะฮะเก็บกดกับตัวเกมมาก
<laughs> ไม่ไหวแล้วครับอย่างนี้
ถ้าจะให้พลิกต้องมี Portal Key ครับ
ใช่ครับ ผมว่า โซลิเปอร์น่าจะถึกกว่านี้อีกอ่ะ ไม่งั้นยืนไม่ไหวครับอย่างเงี้ย
ถึกไปก็เท่านั้นครับช่วงนี้
ชั่วโมงนี้
พยายาม
ถึงไม่มีประโยชน์
เบรกไอโรนก็พอฮะ คุณจะมาอะไรคุณเป็น hard มันก็ฟันเข้าครับ โอ้ตามด้วย คอนสตันนะครับหยุดไม่อยู่แล้วครับ
มันคือ ไอโลนซ่าจริงครับตอนนี้ มันไม่กลัวอะไรเลยครับ
เกี่ยวไว้ครับแต่ว่าไม่สะดุ้งสะเทือนเลยไอโรนเรา
อยากให้มึงโดน skill สักชุดหนึ่งดูนี่มึงจะตายไหม มันก็บอกว่าตายมากูก็เกิดมาฆ่ามึงเหมือนเดิมแหละนั่นเห็นไหมล่ะ
จับไม้พายแน่นมากครับดู กลัวซะที่ไหนล่ะรับเต็มๆเลยเนี่ย
อุ้ยมาแล้ว
เอาแล้วครับแล้วก็กระโดดมาสตัน
เอาไปเผื่อเพื่อนอีก2 คนนะเมื่อกี้
ว่าเห็นทางทีมไทยกดไอดอลนะครับ นะครับ controller ไม่รู้นะครับว่าเราเห็น
ไม่รู้ครับแต่เป็นความซวย
ซุปเปอร์สตาร์ครับ ทำไมทำอย่างนั้นครับ
เป็นความผิดพลาดนะครับ
ครับ ไม่ต้องถามเลยครับว่าทุ่งช็อกโกแลตมายังไงฮะเมื่อกี้นี้อุกกาบาตตกไข่และกลายเป็นโกโก้ครันช์เลย
จบอย่างรวดเร็วครับ ต้องบอกว่า
พยายามที่จะไล่นะครับ
มันไม่หนีครับ
ไม่สลดเลยฮะและไอโรนก็กระโดดเข้ามาอีกแล้วเพื่อนสตันให้พยายามที่จะเมีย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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าว เป็นซุปเปอร์สตาร์จริงครับ
ใช่ฮะ
มา เกมนี้ต้องให้เขาจริงครับ
ครับส่งทีมไทยไปรอที่ทางช้างเผือกเลยครับแล้วตัวเองก็เกิดใหม่กับโทเค็น
ตัวเนี้ย น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ ไอ้โล้นมีเงิน 3,400 ครับโอ้โห มันรวยจริงๆครับ
ไอโรนไม่รู้จะออกอะไรแล้วครับ
ครับ
ไปดาวอังคารแล้ว
มันยังขึ้นมาตีคีบบนเล่นครับโอ้โหมันไม่แคร์สายตาเลยครับ รู้ไหมเราเจ็บแค่ไหนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ทำไมบีทีไม่ออกบิงครับบีทีไม่มีตังออกบิงครับ
ใช่ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าเกมนี้บีที เบคิมอสที่คุณโรตีเล่นไว้เนี่ยทำผลงานได้ต้นเกมค่อนข้างดีครับเพียงแต่ว่าไปบวกพลาดกัน2ช็อต
ตอนนี้บีฮีนั้นมี เวทาลิสแมนนะครับ หรือเรียกว่าคาถาเขียวอ่ะ เอาไว้กันมันตบเราอ่ะ ตอนนี้
คิดแตกต่างได้นะครับแต่อย่าแตกแยกกันนะฮะ
ครับ GPM เนี่ยหลุดโลกไปแล้วครับ เมกะเบนของเราไอ้เมกะเบนของเขาเนี่ย โอ้โห GPM ที่511นะครับ ยาวไปจริงๆครับ โอ้โห XP per minute นะครับ ของเมกะเบนเนี่ยอยู่ที่636โอ้โห my god ครับ มันคือตัวอะไรกันแน่ครับ
มันคือเมดเบนนี่ครับ
โอ้ ผมว่าไม่ใช่ครับมันคือมนุษย์ต่างดาวครับ ไอโลนซ่ามันยังไม่ยอมครับมันจะฟาร์มต่อครับมันบอก ตอนนี้ออก Dancing Blade ครับ ซึ่งคงจะมาทำวิงโบแน่นอน
พยายามแบบว่า อาโลมาแล้วครับแล้วก็เมียไปแล้ว5 วิตอนนี้จะเกิดการบุกที่ไหม
5 วิ ไม่ครับ
ไม่ได้นะ ข้างหลังอยู่ทั้งหมู่บ้านเลยฮะมากันทั้งซอย
อืม ต้องบอกว่า
เรานะครับแบบว่าลุ้นกันในใจครับส่งความหวังไป ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ลุ้นกันในใจครับ
ใช่ฮะต้องเรียกกบทรงสิทธิ์มาแล้วครับต้องการปาฏิหาริย์มากชั่วโมงนี้
ครับผมรายงานนิดนึงครับ ดัสบินอีสปอร์ตจับ Impunity นะครับ
ตอนนี้
Impunity ขอแพ้บายนะครับ
เอาละครับเกิดการเกี่ยวกันขึ้นตอนนี้วิสเลเยอร์เกี่ยวแล้วแล้วก็ฉีดซ้ำตอนนี้ไอโลนมาแล้ว เนี่ย อือหืออือหืออือหือ อูซุกมันหนัก
โอ้
เก่งใจประเทศกูบ้างเหอะ ไอ้เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวจะเหมาเครื่องบินไปดักมาหน้างานแล้วเนี่ย แล้วก็ ตายไปตายไป อุ้ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลเจ๊ หนีไม่ได้ครับแต่ไม่กลัวครับไล่แล้วครับ
ครับ ครับ มีเพิร์ก อ้าวโดนเฮดครับ
อ้าว
เอายังไง
รอก่อนเถอะรอกันเถอะกูมาแล้ว
เนี่ย
โดด
นี่ดิตาย
เชีย
เฮดตามไหม เนี่ย
เฮ้ยหลังครับหลังมาหลังมาเฮ็ดไปเก็บเฮ็ดไปเก็บเฮ็ดดูแด่สวยแล้วสวยแล้ว หยอกกันอยู่ครับ
ก็เกี่ยวไว้ได้ครับ แฮมเมอร์ อยากจะแบบว่า โทรหาเพื่อนที่ Singapore ให้มันไปตัดขามันสักทีหนึ่ง
<laughs>
เหลือเกินกินอะไรมาเนี่ย
ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ ไอ้โรนซ่าของเราของเขานะครับต้องบอกของเขานะเชี่ยมาก
ของเขาครับไม่ใช่ของเรา
ถ้าของเราจะดีนะครับ
ของเรานี่อย่างยาวเลยผมทองด้วย
แต่โรนซ่าของเขาเนี่ย กำลังจะออกวิงโบแล้ว หรือเรียกว่าบัตเตอร์ไฟนั่นเอง
เสียงทีวีเข้าครับเสียงทีวีเข้าครับ มวยครับ
โทษทีครับเสียงมันดังผมลดไม่ได้ครับ
ถือว่าเหมือนมี GNN อยู่ข้างหลังแล้วกันนะ <coughs> สกอร์อยู่ที่30-33นะครับสกอร์ไม่ขาดครับแต่ว่าหน้าพวกเราเนี่ยจะขาดกันแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็มาอีกแล้วครับเนยบินบัตเตอร์ไฟหรือวิงโบ ราคารวม 5,600 มึงซื้อผ่อนหรือเปล่าเนี่ย ออกง่ายเลย
<laughs> น่าจะผ่อนนะครับ
10 งวดหรือเปล่าเนี่ย แหม ผมจะเปลี่ยน Stim Boost เป็น boost warp ใช่ไหมเนี่ย
น่าจะชัวร์แล้วครับ ส่วนเฮวิงเกอร์นั้นมี Storm Spirit
ปัญหาอยู่ที่ว่าถึงแม้จะดึงเกมให้ยาวขึ้นได้เนี่ยแต่ก็วาคิเล่ก็ ไม่ใช่ hard carry ที่หนักพอที่จะสู้กับเมดเบนได้ครับ
ใช่ครับตอนนี้ วาคิลี่เนี่ย มี ชูเคนเฮด
วาคิลี่มีไก่ย่างทองคำแล้วนะฮะ
แต่ก็ไม่น่าจะทำให้เกมนี้พลิกไปได้นะครับผมว่า
พลิกได้สิครับคุณคนไทยป่ะครับเนี่ย
ก็ได้ครับก็ได้โอเคครับพลิกได้ครับเขาคงมาตายโง่ประมาณ20 ปี
เดี๋ยวภาคจบเจอกันหน้าบ้านเลยนะ
<laughs> ครับผมครับ
เดี๋ยว Singapore เหลือเกิน
ก็เชียร์อยู่บ้างครับแต่ผมก็อ่านตามเกมไงครับให้ทำยังไงครับ
ก็นอกหน้าหน่อยประเทศของเรานอกหน้าหน่อย
อ๋อ ทางคนไทยชนะแน่นอนครับอย่างนี้เกมนี้ชัวร์
แล้วก็เกี่ยวทอสเลอร์ไว้ได้ครับ ไหลไปหนึ่งดอก
เจอสตันเข้าไป
กันไว้
เอา
เอาครับเอาครับไอคอน ว่าไงไอคอนวิ่งมาแล้วไงเมียไปหนึ่งดอก อ้าวแล้วทำไมเพชรเปิด Black King Bar ครับ
เวรแล้วครับ
งานงอกแล้วฮะไม่มี Black King Bar แล้วครับ เอาละฮะเดาความคิดในใจของไอโรนนะฮะพร้อมจะกระโดดมาตลอดเวลา
เอาแล้วครับเอาแล้วครับโดนแล้วครับ
เอาละครับเกิดการบุกกันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็เรียกมาฟาวมาพร้อมกับวิ่งเข้ามาตอนนี้กำลังเกิดการนัวกันขึ้นแล้ว
โอ้โห เออ
เอาครับแต่ว่าเพชรไม่ตายนะฮะเพชรเก็บแฮมเมอร์ได้แล้วตอนนี้ กลับไปหายใจที่บ่อน้ำครับ
โอ้ Immortal ครับตอนนี้ ไปกันใหญ่แล้ว
อ้าวแอโร่มาแล้วเยี่ย
เพี้ยเพี้ย
เอาครับมาดูกันว่าเมดเบนจะรอดเปล่า
อ่ะ มันบ้าไปแล้วครับ อืม แต่เราก็เสียป้อมนะครับ
ชั่วโมงนี้นี่ ได้แต่เสียป้อมนะครับ
มันบ้าไปแล้วนะครับเมดเบน มันมีเงิน 3,200 นะครับมันจะทำอะไรกับเงินมันครับตอนนี้ คือตอนนี้ทั้งรถทั้งบ้านก็มีครับมันจะซื้ออะไรครับทีนี้
เดี๋ยว น่าจะเป็นบูตวาร์ครับ
อ๋อ โอ้โหมีเงิน 3,700 แล้วครับมันไปเอาเงินมาจากไหนครับ
ไม่รวยจริงหรอไอเนี่ย ซื้อเงินผ่อน
4,000 แล้วครับตอนนี้ <laughs> มันเยอะเกินไปแล้วครับ
มาอีกแล้วครับของรอบที่3ครับ ผมละเหนื่อยแทนไทยเหลือเกิน
น่าจะชิวครับ เมดเบนบอกชิวนะ
เพื่อนท่านใด มีเบอร์โทรของทีมไทยเราโทรไปบอกดีครับมันจะคลองแล้ว
<laughs> เขาบอกใช้โปรปั๊มตังค์เปล่า โอ้ มันรวยเกินเหตุแล้วครับอย่างเงี้ย สงสัยต้องให้ทีมงานตรวจสอบแล้วครับอย่างเงี้ย นัวกันใหญ่เลย แดงเต็มหัว
มันคองหรือว่าขี้ป่าเนี่ยฮะ นี่เป็นขนมกรุบเลย ช็อตเมื่อกี้นี้นี่ตอนออ skill แล้วเมดเบนโดดเข้ามาฟันนี่ เหมือนโฆษณา M&M เลยฮะไม่ละลายในปากแต่ละลายในมือ
อ๋อ ครับ
คามือเมดเบนเลยละลายไปซะละลายไปซะ
ตอนนี้ซื้อโวยตาลิสแมนกันทุกคนเลยนะครับ ฝั่งเรา BBS นะครับ กลัวมากครับ
ยังเอาใจช่วยทีมไทยของเราอยู่นะครับ
ในแชทบอกว่าขออะไรนะมันเหนือมนุษย์ไปแล้วครับ
มาอีกแล้วครับ
มันออกันอีกแล้วนะครับทีมลิตเติ้ลนี่ออกันอีกแล้วครับ เอ้ย
โอ้โหกระโดดเข้ามาแล้วครับแล้วตอนนี้มาอีกแล้ว3โบ๊ะ เก็บไปแล้ว1ศพ
โอ้โหคิริโอ้โหเออ
ครับเข้า
โอ้โห
ครับแล้วก็อีก3 ช็อ
สเกรี่ มันไม่กลัวเลยครับ
อย่างกระปอกผลไม้อะครับ เมื่อกี้นี่แค่3ทีนี้เปลือกหลุดหมดแล้วฮะทีมไทยเรา
โอ้โห
ไม่ได้เกรงใจเลย
Immortal ฆ่ากูเลยดีกว่าครับ
ชั่วโมงนี้อยากแบบว่าใส่กางเกงมวยไทยแล้วบอกมานี่สิ เดี๋ยวอัดหายคว่ำเลย
<laughs> มันซื้อเกิดไปแล้วครับโอ้โห แล้วมันยังมีเงินอีก 3,000 นะครับขณะมันซื้อเกิดโอ้โห ไม่รู้จะ บอกว่ายังไงมึงไปกู้ธนาคารไหนนะครับ ให้มึงเงินเยอะเหลือเกินนะครับ ทีมไทยเราก็
ก็ต้องเรียกว่า
ต้องเรียกว่า
น่าเสียดายจริงนะครับกับทีมไทยแต่ก็ทำได้ดีแล้วครับ
ต้องบอกว่าโดนจัดหนักจริงๆนะครับ
หลังจากนี้ไปผมจะไม่กินลอดช่องอีกจะให้มันขาดดุลให้มันไม่ได้ตังค์จากผม
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวทำเรื่องของไอคอนก่อน I have Singapore
<laughs> ต้องบอก
ไอ้ดู ไอ้กงนั่นกินแล้วลอดช่องเนี่ย